ເອົາ ທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາเด้อพี่น้องมา มื้อนี้แซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่เฮือนทิดกำ เฮียกำ เจ๊นาง เพิ่นเฮงพี่น้องเอ้ย เพิ่นถืกหวย ถืกหวยพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงมื้อนี้ ต้มเป็ดเนาะ เลือดแปงเป็ดพี่น้อง เพิ่น ป๊าด เลือดแปงพี่น้อง แซ่บๆ มื้อนี้เนาะ บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง เพิ่นถืกหลาย ถืกหลายพี่น้องเนาะ ถืกหลายอย่างหลายแนว โอ้โห ถืกเลขสองตัว แต่ว่าถืกหวยพัฒนาลาวพี่น้อง เพิ่นถูกตั้ง 16 ล้านพี่น้องเนาะ กินบ่เป็ดหมดซ้ำพี่น้อง กำลังสิกินเป็ด ถูกอีกแล้วพี่น้อง ว่าได้ข่าวว่าถูกอีกแล้วนี่ มื้อนี้หวยลาวออกอีก ถูกอีกแล้ว 19 ล้านกีบ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะ กำลังย่างพี่น้อง พุ่นน่ะ กำลังย่างอยู่พี่น้องเด้อ โอ้ นี่กำลังหมัก กำลังตัดพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะ ป๊าด พี่น้อง สอง สี่ หก แปดจานพี่น้องเอ้ย เลือดแปง สุดยอด สุดยอดพี่น้อง เอ้ย พี่น้อง แซ่บๆ จักหน่อย ไปนั่งปุ๊บ เพิ่นสิย่อไปกินเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกันเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะ โอ้ ทีมงานเลือกผักใส่จาน ให้แขกที่มากินร่วมงานนำกันพี่น้อง มา มาพี่น้องมา เบิ่งต้มพี่น้อง เบิ่งต้มเบิ่งนี่ เฮ้ย น้ำส้มน้ำหวาน น้ำตาหัวเสือก็มีพี่น้องเอ้ย <laughs> นะ เอา ทีมงาน ทีมงานกลุ่ม ผอ. หวาพี่น้องเนาะ มา มาพี่น้องมานี่ แถมมาฮอดพี้เลย โอ้ย เสียงดังขนาดพี่น้อง โจเจโจเจกันอยู่ เอา นี่ย่อมาพี่น้อง นั่น ย่อมาแล้ว ย่อมาแล้วพี่น้อง พี่น้อง จัดการ จัดการ นี่ย่อมาแล้ว ย่อมาแล้ว เอา จวดๆ เลยพี่น้องเอ้ย เอา ขอโทษพี่น้อง มื้อนี้ ตอนนี้กำลัง
ปิดเสียง
โอ้ย เอาทางตั้งจักบาทพี่น้องเอ้ย ทีมงาน เอานี่ คักๆ เลยพี่น้อง เอา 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 พี่น้องมา พี่น้องมา แซ่บๆ พุ่นน่ะ เจวัน โอ้ เจชินะ บ่าวบุญถึง บ่าวสีถา โอ้ มา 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 พี่น้องมา จวดๆ นำกันนี่ เอา เสียงแทรกแซงพี่น้อง มา มา พี่น้องมา มา มา จักคำ อยากแหกมันก็เป็นหยัง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
จักตอน
จักตอนก่อน เอา ปึ๊บเลยพี่น้อง ขออนุญาตพากย์เอาพี่น้อง เพราะว่ามันเสียงดังพี่น้องเนาะ เสียงวุ่นวายกันหลายพี่น้องเนาะ โอ้ย แซ่บพี่น้อง มา มาพี่น้อง แบบพาข้าวสามัคคีมื้อนี้พี่น้องเนาะ เลือดแปงเป็ด ปิ้งเป็ด ต้มเป็ด นี่เฮียกำย่างมาพี่น้อง นี่แหละ คนเฮงคนหมาน พายกระเป๋าตังค์มาแล้ว เป๋าเงินมาแล้ว ไปไสเดียวบาด <laughs> อันนี้คือภรรยาเพิ่นเนาะ นั่งต่อหน้าบ่าวน้อยเมื่อกี้นี่เนาะ แขนหลังมันนี่ นี่ นี่